การสร้างวงกลม เราสามารถสร้างวงกลมได้โดยการเข้าสู่คำสั่ง Circle นะครับ โดยการคลิกที่สัญลักษณ์รูปวงกลมนะครับ เมื่อเข้าสู่คำสั่งนะครับ จะปรากฏข้อความ Specify Center Point for Circle นะครับ ตรงนี้ให้กำหนดจุดศูนย์กลางลงไปนะครับ โดยการคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ถ้าหากว่าต้องการรัศมีเท่าไหร่นะครับ สามารถเลื่อนเมาส์ออกมาและคลิกนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถสร้างวงกลมขึ้นมาได้นะครับ เพียงแต่ว่าการสร้างในลักษณะนี้นะครับ จะไม่สามารถกำหนดค่าลงไปได้อย่างแม่นยำนะครับ เราสามารถกำหนดค่ารัศมีของวงกลมได้นะครับ โดยการพิมพ์รัศมีลงไปนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าสู่คำสั่งนะครับกำหนดจุดศูนย์กลางลงไปแล้วนะครับ จะเห็นตัวเลขปรากฏขึ้นนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้สามารถพิมพ์นะครับ ระยะทางลงไป ซึ่งตรงนี้จะเป็นรัศมีนะครับ จากจุดศูนย์กลางนะครับออกมานะครับ ก็พิมพ์เช่นนะครับ รัศมี 3 หน่วย พิมพ์เลข 3 นะครับ แล้ว enter นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถสร้างวงกลมขึ้นมาได้นะครับ โดยการกำหนดรัศมีนั่นเองนะครับ การสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ การสร้างรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เข้าสู่คำสั่ง rectangle นะครับ เมื่อเข้าสู่คำสั่ง rectangle นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จะปรากฏข้อความ specify first corner point นะครับ ตรงนี้สามารถกำหนดได้นะครับ โดยการคลิกจุดแรกนะครับของสี่เหลี่ยม แล้วเลื่อนเมาส์นะครับออกไปในทิศทางที่ต้องการนะครับ จะให้เกิดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วคลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะสามารถสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการกำหนดขนาดนะครับของสี่เหลี่ยมว่ามีระยะทางเท่าไหร่นะครับ ในแนวแกน x หรือแนวแกน y นะครับ ก็สามารถเข้าสู่คำสั่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับกำหนดจุดแรกนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ไปยังทิศทางนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จะปรากฏข้อความนะครับ specify other corner point นะครับ และจะมีช่องอยู่ 2 ช่องนะฮะ ตรงนี้ ช่องแรกนะครับ ก็คือระยะทางในแนวแกน x นะครับ ซึ่งสามารถดูได้นะครับ จากมุมด้านล่างนะครับ เป็นทิศทางของแกน x นะครับ นะฮะ ตรงนี้สามารถพิมพ์ระยะทางนะครับ ก็คือแนวนอนนะครับ เช่น 5 หน่วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อย่าเพิ่ง enter นะครับ ให้กดปุ่ม Tab นะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับ สลับไปยังอีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับ จะเป็นระยะทางในแนวแกน y หรือในแนวตั้งนั่นเองนะครับ สามารถพิมพ์ลงไปได้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ ก็จะสามารถสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาได้นะครับ ในลักษณะนี้นะเช่นเดียวกันนะครับ เข้าคำสั่งสี่เหลี่ยมกำหนดจุดนะครับ เลื่อนเมาส์ออกไปนะครับ ถ้าหากว่าต้องการระยะทางในแนวนอนเท่ากับ 2 หน่วยให้พิมพ์เลข 2 นะครับ แล้วกดแท็บกลับมานะครับ ในแนวตั้งเท่ากับ 5 หน่วยก็พิมพ์ 5 นะครับ ถ้าหากเปลี่ยนใจนะครับ สามารถสลับแท็บมานะครับ ป้อนค่าตัวเลขได้ตามต้องการนะครับ แล้วจึงกด Enter นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาได้นะครับ การสร้างรูปโพลีกอนนะครับ หรือว่ารูปหลายเหลี่ยมนั้นนะครับ สามารถสร้างได้โดยการเข้าสู่คำสั่งนะครับ ซึ่งคำสั่งจะอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับของสี่เหลี่ยมนะครับ สามารถคลิกลูกศรด้านข้างตรงนี้ครับนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ จะปรากฏคำสั่ง polygon นะครับ เมื่อเข้าสู่คำสั่ง polygon นะครับ จะปรากฏข้อความ enter number of sides นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถกำหนดด้านนะครับ หรือรูปเหลี่ยมลงไปว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ เช่น ต้องการจำนวนเหลี่ยมเป็น 6 เหลี่ยมนะครับ ให้พิมพ์เลข 6 ลงไป แล้วกด enter นะครับ ก็จะสามารถสร้างได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กำหนดจุดศูนย์กลางลงไปนะครับ เมื่อกำหนดจุดศูนย์กลางได้แล้วนะครับ โปรแกรมจะขึ้นมานะครับ ให้ได้เลือกว่าต้องการ option นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ 2 รายการนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ และด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้จะมีรายการให้ได้เลือกนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับจะลองคลิกที่รายการด้านบนนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัวย่อนะครับ คือตัว I นะครับ เราจำตรงนี้ก็ได้นะครับ เราคลิกนะครับที่ I นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ ให้ปรากฏเป็นเส้นนะครับ และสามารถคลิกลงไปได้นะครับ จะเห็นว่าการสร้างในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการสร้างโพลีกอนนะครับ โดยการกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ มายังมุมนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถสร้างได้และสามารถกำหนดค่าได้เช่นเดียวกันนะครับ เข้าคำสั่ง polygon นะครับ enter number of size นะครับ ถ้าต้องการขนาดเท่าเดิมนะครับจำนวนไซส์เท่าเดิมไม่จำเป็นต้องพิมพ์ตัวเลขเข้าไปใหม่นะครับ สามารถกด enter ได้เลยนะครับ แล้วกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ เลือกรูปแบบนะครับ เลือกเป็นรายการแรกเป็น I นะครับ เลื่อนเมาส์ออกมานะครับ ตรงนี้ครับจะเห็น ตัวเลขนะครับซึ่ง ปรากฏขึ้นนะครับ ให้ขยับเมาส์นะครับ เพื่อ ปรากฏช่องนะครับ specify radius นะครับ ขยับเมาส์ออกมานิดหนึ่งนะครับ แล้วพิมพ์ระยะทางนะครับ จากจุดศูนย์กลางมาที่มุมนะครับ เช่น 3 หน่วยนะครับ พิมพ์ 3 แล้ว enter นะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้นะครับ การสร้างโพลีกอนนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เข้าคำสั่ง กำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ โดยการ กำหนดค่า number of side ก่อนนะครับ enter กำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ คราวนี้ให้เลือกเป็นแบบ C นะครับ คลิกทางด้านล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าในครั้งนี้นะครับ การ กำหนดรัศมีของโพลีกอนนะครับ จะเป็นการกำหนดจาก center มายัง ด้านของโพลีกอนนะครับ โดยการคลิกลงไป นะครับ เข้าคำสั่งนะครับ enter number of side enter นะครับกำหนดจุดนะครับ เลือกเป็น C นะครับ ตรงนี้นะครับ และหากต้องการกำหนดค่านะครับ ก็ขยับเมาส์ออกมานิดหนึ่งนะครับ และพิมพ์ ตัวเลขลงไปนะครับ แล้ว enter ตัวเลขที่เกิดขึ้นมานะครับ ที่เราพิมพ์ลงไปเป็นเลข 3 คือระยะทางจากจุดศูนย์กลางนะครับ ไปยังด้านนะครับของโพลีกอนนั่นเองนะครับ การสร้างวงรีนะครับ เราสามารถสร้างวงรีได้โดยการเข้าสู่คำสั่งวงรีนะครับ ซึ่งจะปรากฏอยู่ทางด้านล่างโพลีกอนตรงนี้นะครับ ซึ่ง ในการสร้างวงรีนั้นนะครับ จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับ คือวงรีแบบ Center นะครับ และวงรีแบบ Axis End นะครับ คลิกลูกศรนะครับด้านข้างนะครับ จะปรากฏเมนูนะครับ การสร้างวงรีแบบ Center นะครับ เข้าสู่คำสั่ง นะครับ หลังจากนั้นนะครับกำหนดจุดที่1นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ คลิกซ้าย 1 ครั้ง นะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ หรือลงทางด้านล่าง นะครับ แล้วคลิกซ้ายอีก 1 ครั้ง นะครับ ก็จะสามารถสร้างเป็นวงรีขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งถ้าหากต้องการกำหนดค่านะครับ เข้าคำสั่งนะครับ กำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ เลื่อนเมาส์ออกมาในทิศทางที่ต้องการนะครับ ป้อนค่านะครับ เช่นระยะทางจากจุดศูนย์กลางมา ด้านข้างตรงนี้เป็น 3 หน่วยนะครับ พิมพ์ 3 แล้ว Enter เลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับ หรือลงด้านล่างนะครับ กำหนดค่าระยะทางจากจุดศูนย์กลางนะครับ ขึ้นไป ทางด้านบนนะครับ เช่น 1 หน่วย พิมพ์เลข 1 แล้ว Enter นะครับ ก็จะสามารถสร้าง วงรีขึ้นมาได้โดยการกำหนดค่า นะครับ จากจุดศูนย์กลางมายัง แกนที่ 1 ทางด้านขวา และจากจุดศูนย์กลางไปยังแกนที่2นะครับ ทางด้านบนหรือด้านล่างนะครับ วงรีแบบที่2นะครับเป็นแบบ axis end นะครับ ตรงนี้สามารถสร้างได้โดยการคลิกนะครับที่วงรี axis end นะครับ การสร้างแบบนี้นะครับคือการกำหนดจุดแรกนะครับ ที่ขอบนะครับของวงรีเลื่อนออกไปนะครับเป็นอีกขอบหนึ่งของวงรีนะครับ และกำหนดจากจุดศูนย์กลางนะครับขึ้นไปในแกนที่2นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับวงรีแบบแรกนะครับ วงรีแบบแรกกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับออกมาก่อนนะครับ แต่วงรีแบบที่2นะครับ axis end อันนี้นะครับกำหนดจากด้านข้างลงมาก่อนนะครับ และกำหนดค่าต่างๆเหมือนกันนะครับ เช่น เข้าคำสั่งนะครับกำหนดจุดที่ 1 เลื่อนเมาส์ออกไปนะครับ ป้อนค่าเช่น ตรงนี้ต้องการระยะนะครับ 6 หน่วยให้พิมพ์เลข 6 และ enter นะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับ หรือลงมากำหนดระยะทางนะครับ จากตรงกลางขึ้นไปนะครับ ป้อนค่าเช่น 1 หน่วยแล้ว enter นะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับที่จะสร้างวงรีนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดนะครับสร้างขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนนะครับ หรือว่าเป็นแนวตั้งนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ